สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในสัปดาห์ที่ 14 สัปดาห์นี้วิชาวิทยาศาสตร์ เราจะมาเรียนรู้เรื่องน้ำอัญชันเปลี่ยนสี เด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนการต้มน้ำดอกอัญชัน ขั้นตอนที่ 1 เตรียมวัสดุอุปกรณ์ ดอกอัญชัน ผ้าขาวบาง กะละมัง หม้อ ขั้นตอนที่ 2 นำน้ำดอกอัญชันไปล้างน้ำให้สะอาด ต้มน้ำให้เดือด แล้วนำดอกอัญชันใส่ลงหม้อ ต้มจนน้ำดอกอัญชันออกมาเป็นสีน้ำเงิน ขั้นตอนที่ 3 กรองน้ำดอกอัญชันออกจากหม้อ และพักทิ้งไว้ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะได้น้ำดอกอัญชันดังตัวอย่างนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ การทดลองการเปลี่ยนสีของน้ำอัญชัน แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆลองคาดคะเนกันก่อนค่ะว่า น้ำอัญชันเปลี่ยนสีได้อย่างไร เมื่อเด็กๆได้คาดคะเนไปแล้ว เรามาทดลองกันเลยค่ะ คุณครูจะบีบมะนาวลงไปในแก้ว เป็นยังไงคะเด็กๆ น้ำดอกอัญชันเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วง ใช่แล้วค่ะ ก็เพราะว่ามะนาวมีฤทธิ์เป็นกรด พอเราหยดมะนาวลงไป กรดของน้ำมะนาว ก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำอัญชัน ทำให้น้ำอัญชัน เปลี่ยนจากสีน้ำเงิน กลายเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูอ้อมก็มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ หนังสือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน้าที่ 20 คำสั่งที่ 1 เขียนตัวเลข 1 2 3 และ 4 ลงในช่องสี่เหลี่ยม ตามลำดับขั้นตอนการทำน้ำดอกอัญชัน คำสั่งที่ 2 เขียนเครื่องหมายถูกในช่องที่ตรงกับการคาดคะเนและผลการทดลอง เดี๋ยวเราไปฟังคำสั่งกันค่ะ ถ้าคุณครูบีบมะนาวลงไปในน้ำดอกอัญชัน เด็กๆคิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนสีหรือไม่ หลังจากที่เด็กๆได้ดูการทดลองของคุณครูอ้อมเมื่อสักครู่ไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถเขียนเครื่องหมายถูกลงไปได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูอ้อมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ